กัน ว่าลงโด้งเป็นเจ้าของสถิติไอ้แชมเปี้ยนลีกหลายสถิติไง
อืม
อืม
ครับ
คราวนี้ถ้าปีหน้า
มันก็เลยอยากทำต่อใช่ไหมอืม
ใช่ถ้าปีหน้ามันไม่ได้เล่นเนี่ยแชมเปี้ยนลีกที่มันลงสนามมาต่อไปสิบกว่าปีมันมันหยุดเลยนะ สถิติทุกอย่างที่มันมีโอกาสทำสถิติไปอีกมันก็หยุดเลย
โอ้
แล้วก็
ใช่ใช่
ในส่วนแต่ถ้ามันให้น้ำหนักกับแมนยูให้น้ำหนักกับอ่าไปลุ้นพรีเมียร์ลีกเนี่ยอ่ะอันนี้ก็อาจจะอยู่ต่อได้ ผมผมมองงี้
อืม
ตอนนี้ ไอ้ข่าวกับทีมอื่นๆเนี่ย มันต้องมีเชลซีที่ชัดหน่อยมีบาเยิร์น ย้ายไปสลับดอกกับเลวาน อะไรแบบเนี้ย
อืม
หรือเชลซีซึ่งว่างอยู่ สองทีมเนี้ยหนักหน่อย
อืม
เออ
ในใน ในอิตาลีก็อาจจะมี อ่า ไม่ไม่ไม่น่าจะเป็นโรม่ามั้งถ้าจำไม่ผิดแต่ว่าแต่บางส่วนใหญ่จะอยู่ในอังกฤษนี่แหละ
โอ้
อืม
อืม
พี่ก็อย่างอย่างเอาแต่บาเยิร์นเขาก็โอลิเวอร์คานเขาไม่เอาไม่เหรอ
แต่ก็ไม่รู้ดิก็ดูว่าสลับดอกกันแล้วมันก็ลงตัวดีแปลกๆนั่นนะ
เขามี อ๋อถ้าสลับใช่ไหมอ๋อเออ
สามสิบ เออ
อืม
เลวานอยากมาหรือเปล่า <laughs> เลวานก็จะไปบาร์ซ่า
ไม่รู้เหมือนกัน ก็แต่เรวานอยากไปบาร์ซ่าประเด็นเป็นอย่างนั้น
อืม
ใช่
อืม
ใช่ มันก็เลยจะยากหน่อยโอเคถ้าเลวานบอกว่าเอ้ยอยากมาท้าทายที่อังกฤษ แมนเชสเตอร์ก็เป็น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 ทีมที่ตอบโจทย์ได้ ตอบโจทย์เลวานได้แล้วกันนะในเรื่องค่านงค่าเหนื่อยอะไรเงี้ยอืมก็พอพอสู้ไหว
อืม ใช่แต่บาเยิร์นก็
ไอ้เงินผมว่าเงินเงินนักบอลน่ะผมว่ามันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าไอ้การที่
ครับ
ที่ได้เล่นถ้วยเล็กหรือว่าบางที ไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกเนี่ยอย่างที่ท็อปบอกอะโรนัลโดมันมันชัดเจนว่า
อืม
มันต้องการเป็นเจ้าโลกอะ
ใช่
ครับ
ทำไมจะอืมไม่จะขอสถิติ
ถูกไหมมันคือแบบต้องการแบบเป็นเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งไว้ก่อน ส่วนอนาคตใครจะทำลายก็ก็สุดแล้วแต่แล้วก็
อืม แล้วแต่ อืม
เออ
อืม
ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่เราก็เข้าใจเขานะมุมมุมนี้นะเข้าใจ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อืมอืมก็มัน
แต่ถ้า แต่ถ้ามุมแบบ
ก็เป็นอีกมุมหนึ่งมีหลายมุมแล้วแต่เราจะมองมุมไหน
แบบมา เออมามามาเล่นตัวตอนนี้ผมว่ามันก็อย่างที่ว่าเขาก็เงินมันไม่เกี่ยวแล้วไง ถูกไหม แต่ขอให้ไปเล่นที่มันเป็นคิงอ่ะ
ผมว่าเงินไม่ใช่ปัญหาของเขาหรอกอ่ะใช่พี่ใช่
ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอก
อืมแต่ก็ไม่ควรน้อยไปแต่มันก็ไม่ควรน้อยไป
คิงอ่ะ มันต้องยังไงก็ต้องเป็นคิง อ่า
<laughs> จะให้เขาไปรับแบบ
ผม
ไม่
ผมว่า
ยังไงเอาพี่ท็อปว่าไง
มันก็งอแงช้าไปหน่อยนะมันมันงอแงช้าไปหน่อย
อืม
เออ
จริง
เออจริง คือถ้าตอน
มันต้อง
ๆมัน
สมมติมันจบแล้ว
งองแงเหมือนมาเน่ไปเลยจบซีซั่นบอกไปแล้ว
อ่าไปเลย
ใช่ใช่ไม่
เอออย่างเงี้ย
อืม
ไม่ไม่ไปรอในชั้นลงในชั้นลีกอะไรไม่รู้โอ้
แต่นี่มานี่
เออก็จริงนะพี่
เนี่ย
อืม
หรือว่าเขาจะรอดูสถานการณ์ของทีมเปล่าดูว่าจะเสริมใครได้จริงไหมอะไรเงี้ยไม่ใช่เสริม
งอแง
ก็ด้วย
แต่โค้ช
ก็มีแกก็คือกดดันทีมหรือเปล่าว่าเออเสริมทีมขนาด
เออ
อืม
ไหนอะไรอย่างนี้อืม
แต่ว่าผมนะผมมั่นใจว่าลงเอยแล้วโรนัลโดอยู่ที่เดิมพี่ไม่ได้ไปไหน
ผมว่า
อืมเดี๋ยวมัน
ก็ไม่แน่
มันก็ไม่แน่
ไม่แน่ตอนนี้ก็คือมันก็เป็น
มันไม่มีทีมไหนแล้วพี่นึกไม่ออก
เพราะมันก็มีเวลานะ
มันไม่มีทีมไหนจะเอาดิ
คืออย่าลืมว่า
เออ
ถ้า
ตลาดมันปิดตลาดมันปิดไปวันที่สี่สี่กันยานะตลาดปิด
ถ้าถ้า ใช่ อ่าอ่า
อ่ะสี่กันยาสี่กันยา
มันเปิดฤดูกาลมาเดือนหนึ่งเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยมันอะไรเปลี่ยนแปลงได้เยอะมากเลยนะโอ้
อ๋อโอเค
ใช่ไหม
ถ้าเปิดอุบัติเหตุกับกองหน้าทีมใจใหญ่ๆในยุโรปสักทีมหนึ่งอะนะอืมก็เป็นไปได้
อ่า
อืม
อืม
อืมก็ต้องทีมที่มีแรงจ่ายค่าเหนื่อยไว้ด้วยแหละนะ ก็เอา
แต่ตอนนี้
ใช่
เอาใจ
แมนยู
ใช่
ช่วยนะแฟนแมนยู
แมนยูท็อปตามแมนยูแล้วตอนนี้แมนยูได้ใคร นอกจากแบ็กซ้าย
ได้ ได้เอริกเซนได้แบ็กซ้ายมา
แค่นั้นเลยพี่ เอลิเซนยังไม่ชัวร์พี่เอลิเซนยังไม่ชัวร์
กับกับ กับกับมันน่าจะได้อยู่แล้วเด็กนี่ดูทรงแล้วไอ้ลิซันโดมาร์ติเนสที่ที่แย่งอาร์เซนอลก็จะน่าจะได้เพราะว่า
เอาเหรอเอาเหรอ
อาร์เซนอลไปมองแบ็กซ้ายคนอื่นไปแล้ว ไอ้นักเตะอา
อ๋อ
อืม
แจ็กก็น่าจะได้
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์น่าจะได้ครับ
ก็มีสองคนเอลิเซนกับ
อืม
ไอ้กองหลังอาแจกใช่ไหมอืม
อ่า อีกคนหนึ่งก็ที่ย้ายมาแล้วไง
แฟรงกี้ล่ะแฟรงกี้อ่ะแล้วแฟรงกี้อ่ะ
ที่มาชื่ออะไรวะ แฟรงแฟรงกี้เดยองไม่ยอมย้ายมันอยากอยู่กับบาร์ซ่า
เอ้ยแต่ เอ้ยพี่มีประตูมาแล้วประตูลาซิโอมาแล้ว แมนยูอ่ะ
อ๋อ
ก็เอาตัวที่มันหลักๆหน่อยสิพ่อ
แต่มัน มันมันไม่
ตัว
ทำไม
ได้ทำให้ทีม
แม่เหล็กนิดนึง
คนเขาบอกมานี่น้องเขาบอกมาน้องเขาบอกมานี่เห็น
เปลี่ยนแปลงอะไร
อ่า
ไหมน้องเขาบอกมา
โอเค
เนี่ยน้องเขาเป็นแฟนแมนยูเขาเฝ้าเฝ้าข่าวแฟรงกี้ระยองมาสองเดือนแล้วเขายังไม่ได้ชูเสื้อเลย
เนาะ
ยัง
เออ
เหนื่อยนะเหนื่อยไหมไม่ยอง
ยังยัง
คือพอทีมมันไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกมันก็มีผลจริงๆนะผมย้ำนะ
อืม
อืม
อ่าแน่นอนอาจจะเป็นอดีตยักษ์ใหญ่ก็จริงแต่ว่าพอไม่ไปแชมเปี้ยนลีกปุ๊บโอ้โหมัน มันมันดูมันดูต้อยต่ำมากเลยนะ
อืม
<laughs>
อืม ก็อดทนครับแฟนแมนยูอดทนแล้วกันแล้วก็
เออ
เป็นห่วงเป็นห่วงผมเป็นห่วงตรงนี้คือโอเคเรารู้ว่าเทนฮากอาจจะเป็นกุนซือหนึ่งที่ที่ประสบความสำเร็จกับอาแจก อันนี้ไม่เถียง แต่พอเวทีมันใหญ่ขึ้น ความกดดันมากขึ้นแล้วตัวผู้เล่น ยังไม่ได้มาเร็วเนี่ย การเตรียมทีมเนี่ยผมบอกเลยว่าบางที กว่าจะปรับตัวได้นักบอลคนหนึ่งเนี่ยถ้าโชคดีก็ช่วง pre-season ก็ก็ไปเลยฉลุยเลย แต่โชคไม่ดีก็คือบางที
อืม
ไหนจะภาษาไหนจะเรื่องของครอบครัวย้ายมา กว่าจะปรับตัวกว่าจะนู่นนี่นั่น ย้ายบ้านหลังนึงเนี่ยกว่าจะลงตัวมันโอ้โหมันมหาศาล
โอ้มันเยอะมันหลายสิ่งหลายสิ่งหลายสิ่ง
อันนี้ก็ก็เป็นห่วงเป็นห่วงคือ ระยะเวลามันจะทำให้รู้สึกว่าไอ้ติวใหม่กับกับฤดูกาลเนี่ยมันจะเริ่มมันจะเริ่มบีบตัวลงไปเองอ่ะนี่คือนี่แป๊บเดียวนะสอง ถูกไหมพรุ่งนี้สิบสองแล้ว
อืม
เดี๋ยวไปออสเตรเลียเสร็จไอ้ไอ้กลุ่มนั้นก็ยังไม่มา
ครับ อืม
ถูกไหม
อ๋อ
อ่าแล้วเขาไปไหนต่อไปสิงคโปร์ใช่ไหมไปออสเตรเลียใช่ไหม
แมนยูแมนยูไปออสเตรเลียลิเวอร์พูลไปสิงคโปร์
ใช่แล้วก็ดูเหมือนว่าจะ
อ่าเนี่ยคือมันทำให้รู้สึกว่า ระยะเวลาในที่มันเดินทางในการ pre-season ที่ที่นอกประเทศเนี่ย บอกว่าจะกลับไปรวมที่นู่นก็ความเข้มข้นของเกมมันก็เปลี่ยนไปแล้ว แล้วลักษณะการพูดคุยในลักษณะที่อยู่ในภายใต้
อืม
pre-season ที่มาอยู่โรงแรมเดียวกันเจอการคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนู่นนี่นั่น มีกิจกรรมนู่นอะไรก็แล้วแต่มาดูความสวยงามของเมืองไทยแล้วก็เออเฮ้ย มาคุยกันอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นช่วงหนึ่งที่ สำคัญพอสมควร ที่นักเตะใหม่กับนักเตะเก่าจะจะมัดกัน
อืม
อืม
ก็จริงๆก็พี่ท็อปเราก็มีเอ่อมันอยู่ในช่วงที่ที่เราไม่ได้ไลฟ์พอดีใช่ไหมที่ที่ไอ้ค่าข้อห้าข้อของเอริกเทนฮากที่เขาประกาศออกมา
ครับ
ใช่ไหมอาทิตย์ที่แล้วยังไม่ได้คุยใช่ไหมพี่
อ่าใช่
เออยังไม่ได้คุยเนี่ยถามพี่เตี้ยพอดีเลย
อืมแต่มันก็คล้ายๆมันก็คล้ายๆกับตอนแลมพาร์ด
ไอ้ยผมว่าไม่ผมว่าคล้ายคล้าย
ทำเชลซีแรก
อ๋อเหรอ ผมว่าอย่างไอ้ข้อแรกอ่ะ
ๆคล้ายตอนแลมพาร์ดทำเชลซี
ไอ้ข้อแอลกอฮอล์อะผมโอเคเข้าใจได้ห้ามดื่มอะนะเข้าใจได้
อืม อืม
แล้ว
อืม
อ่าเดี๋ยวเรื่องนี้ต้องถามพี่เตี้ยเขาเดี๋ยวรอแกกลับมาก่อน แล้วก็ไอ้ข้ออะไรนะพี่ท็อปอีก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 สามข้ออะมีข้อเดียวแหละที่ผมจะถามพี่เตี้ยเรื่องเชฟด้วยอ่ะเรื่องเชฟเรื่องเชฟก็ อืมเรื่องเชฟนี่ก็มันก็แบบแปลกๆเหมือนกันนะ แลมพาร์ดก็เป็นเรื่องเชฟเหมือนกันนะพี่
มันเป็นเรื่องอื่นแต่มันก็มีกฎคล้ายๆกันห้าหกข้อแหละแต่เรื่องเชฟไม่น่ามี
เออ
อ่าเป็นเรื่องอื่นมากกว่า
ไม่มีใช่ไหม อืมไอ้เรื่องน้ำหนักตัวเนี่ยโอเคเขา
แล้วก็เป็นเรื่องเอเย่น
เอาเรื่องเอเย่นนี่แหละเรื่องเอเย่นเนี่ยจะถามพี่เตี้ยนี่แหละเออ
อืม
แต่พี่เตี้ยหลุดออกไปอะไรเนี่ยเดี๋ยวรอกลับเข้ามาใหม่กัน อืมเนาะแต่แลมพาร์ดก็มีเรื่องเอเย่นเหมือนกันใช่ไหม
อืม อ่า
แลมพาร์ดที่แบบว่ากฎที่มันดูแบบแปลกๆแปลกๆอ่ะมีกฎอะไรนะพี่กฎอะไรนะ กฎที่แลมพาร์ดเขาตั้งอ่ะเอออ่าได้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 แต่เรื่องน้ำหนักตัวเรื่อง
เดี๋ยวต้องหาก่อน หาไม่เลยชัวร์
เออเรื่องน้ำหนักตัวเนี่ยเข้าใจได้เรื่องเออดื่ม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 แอลกอฮอล์ก่อนแมตช์แข่งเงี้ยก็โอเคเข้าใจได้แต่ว่าจิบก่อนนอนสักแก้วหนึ่งผมว่าไม่น่าติดนะยกเว้นผมว่าพวกปาร์ตี้อ่ะน่าจะแบบ
ๆโอ้ แล้ว
น่าจะเป็นเรื่องปาร์ตี้มากกว่าเพราะปาร์ตี้พวกนี้เขาหนักไง แต่ถ้าแบบว่าอยู่บ้านจิบไวน์หนึ่งแก้วก่อนนอนอะไรเงี้ยได้อยู่
แลมพาร์ดแม่ง แลมพาร์ดประมาณสิบสองข้อ
อ๋อ
แต่ แต่มัน แต่แลมพาร์ดมันเป็นอารมณ์มันคุมเชลซีนะมันก็คงแบบว่ามันเคยเป็น มันเคยเป็นนักเตะเชลซีมาก่อนอ่ะ มันก็คงแบบรู้
อ่า
ดูแล้วมันตั้งจุกจิกมากเลยอะอย่างเช่นเอา
อืม
อ่ะ
อะไรบ้างพี่นะ
ส่วนใหญ่กับสายกับรายงานตัวไม่ทันมันก็เหมือนกันแต่มันแยกเป็นสองข้อไง ก็ถ้าเรา
อ่าฮะ
ออกเดินทางสายสองพันห้ารายงานตัวสายสองพันห้าโดนปรับนะ
ปรับอ๋อมีปรับอืม
เออเข้าเข้ายิมไม่ทันพันปอนด์ ฟื้นฟูสภาพร่างกายไม่ทันสองพันห้า ทีประชุมทีมสายปรับปรับนาทีละห้าร้อยนาทีละนะ
อืม
แต่
อืม
คนไหนมาไม่ทันกันมามาไม่ทันเริ่มซ้อมปรับสองหมื่น
อืม
มีโทรศัพท์ดังระหว่างประชุมปรับหนึ่งพัน
โอ้ โอ้โห
อะไรอย่างนี้เอาว่า แต่งกายผิดระเบียบระหว่างเดินทางแข่งไปแข่งขันปรับอีกหนึ่งพัน แล้วก็ไม่ไม่ร่วมทีมเวลาไปเล่นเกมเยือนโดยไม่บอกเหตุผลก่อนสิบสี่สิบแปดชั่วโมงปรับห้าพัน ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องมาสายอ่ะมันไม่ได้มีเรื่องอะไรมากของแลมพาร์ดนะ
อืม
เป็นเรื่องของมาสายเรื่อง
โอ้ผมว่าหยุ่มหยิมเกิน
เรื่องผิดนัดหยุมหยิมเกินหยุมหยิมเกิน
ใคร
โอ้แล้วผ่าน
พูด
แลมพาร์ด
พี่
ถึงไหนเนี่ย อ๋อ
ไม่ไม่คุยเรื่องของเนี่ยเรื่องกฎเหล็กของโค้ชก็นี่พี่ท็อปเขาเลยผมก็เลยถามพี่ท็อปเรื่องของแลมพาร์ดอะว่า
อืม
เอ่อที่ผ่านมาก่อนหน้าที่แลมพาร์ดคุมเชลซีอะเป็นยังไงโอ้โหพี่ท็อปไล่มานี่ผมแบบอืมผมเป็นนักบอลนี่ผมแบบเฮ้ย
ตอนคุมเชลซี
อะไรขนาดนี้วะ <laughs> ยิ่งกว่าโรงเรียนอีกอะ
หมดตูดอะดูแล้วไม่โดน หมดตูดอะเออใครหือเนี่ย
มีปรับตังค์ไงแต่เทนฮากเขาไม่ได้มีพูดเรื่องของปรับสตุ้งสตางค์ไงเทนฮากบอกว่าประชุมเอ่อมาซ้อมสายหรือประชุมไม่ทันเนี่ย drop เลยคือชัดเจนคือ drop
อ่า
เหมือนกันเหมือนพี่เหมือนเนี่ยคล้ายๆกับพี่เตี้ยนี่แหละก็คล้ายๆกันคือมาซ้อมสายอะไรเงี้ยหรือแบบมาไปโดยขาดโดยไม่มีเหตุผลเนี่ย
อ่า อ่า
ก็ drop เลยจาก week เนี่ยไม่ได้เล่นแน่ไม่ใช่สิบเอ็ดตัวแรก
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่อ่าส่วนใหญ่ที่ที่จะใช้ก็คืออ่า session สำคัญอย่างเงี้ยแล้วขาดเนี่ยก็คือมีโอกาสไม่ได้เล่น
อืม session สำคัญอ่าใช้คำนี้อ่ะ
อ่า ใช่ อ่า
แต่พี่พี่เตี้ยแล้วเรื่องเชฟอะพี่เรื่องเชฟอะผมถามหน่อย ที่ที่ที่เทนฮากบอกว่า
ว่า
คุณมีเชฟส่วนตัวไม่ได้แล้วนะคุณต้องกินเชฟของทีมเท่านั้นอาหารการกิน
ก็ ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่ที่มันมันก็เข้าสู่โหมดบังคับได้ไงเพราะอย่าลืมนะครับว่า
อืม
ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเนี่ยเขาก็ปฏิวัติมาแล้ว ถูกไหม
อ่าอ่าอ่า
อ่าคุณก็ต้องเข้าใจว่าเขาก็ต้องการคุมปริมาณอาหารแบบนี้แบบนี้แบบนี้ก่อนมันก็ก็เป็นเป็นทิศทางที่ดีนะ
อืม
ผมว่าบางที นักบอลในสมัยใหม่เนี่ยมันไม่ถูกหวดด้วยไม้บ้างมันก็ก็แบบรู้สึก อยากทำนู่นนี่หนักอยากได้อย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติมันสามารถทำได้แต่บางเรื่องมันก็ต้องเป็นกฎของทีมมันไม่ยากหรอกเพียง
อ่า ครับ
อืม
แต่ว่า บางคนก็เอ้ย มันกินอาหารสุขภาพมันไม่อร่อยใช่มันไม่อร่อยแต่เชฟบางคนมันทำมาให้อร่อยก็ได้ก็มี เพราะฉะนั้นก็ต้องต้องเข้าใจกฎของทีมแหละผมเชื่อว่าไอ้เรื่องแบบเนี้ย
อืม
นักเตะแมนยู แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่มีปัญหาหรอก ผมมองอย่างนั้นนะ
อืม
จะมีปัญหาก็ เราซูเปอร์สตาร์เท่านั้นแหละ ที่ที่พยายามจะบอกอยากทำนู่นทำนี่เนี่ยแต่พอถึงเวลาจริงๆแล้วถ้าพูดได้เหตุผลผมเชื่อว่านักบอลรุ่นใหม่เข้าใจว่าอ๋อเชฟคนนี้ เขาสามารถรังสรรค์อาหารที่มีทั้งดีทั้งสุขภาพดีทั้งเรื่องของความอร่อยได้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องใหญ่
อืม อืมเอาแล้วเรื่องที่คุยห้ามคุยกับเอเย่นต์เหรอพี่
เอ่ออันนี้อันนี้ก็เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วย เพราะว่าบางทีแล้วมันหยุ่มหยิมเกินมันหยุ่มหยิมเกิน
อ่า
บางทีนักบอลสมัยนี้ก็คือ
อืม
พอคิดจะไม่เล่นก็บางทีก็บอกว่าเออเนี่ยก็โอเคนี่ก็มีปัญญาจ่ายก็จ่ายมาผมก็ซ้อม
ให้เอเย่นให้ให้เอเย่นอ๋อ
ให้
อ่าอ่า
ไม่รู้ไม่รู้ไปคุยอะไรเงี้ยซึ่ง ผม คุยเรื่องนี้นะมันบอบช้ำ มันบอบช้ำ
เออ
อืม
ก็คือ
เออเออ
มึงจะมีคน มึงไม่มีเวลาจะคุยกูเลยเหรอ
อืม
เออ
มึงต้องให้คนที่สามมาแปลให้มึงให้ให้มึงเหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมไม่ชอบอยู่แล้วไอ้เรื่องแบบเนี้ย
อ่า
มีอะไรมึงวิ่งไปเฮ้ย
อืม
เดี๋ยวไอ้เย็นมาคุยนะเดี๋ยวเย็นมาคุยนะ อ่าโอเคเข้าใจในแง่ของการรักษา อ่าเอเย่นเมืองนอกเนี่ยมันมันมันทำงานคุ้มไงมันเหมือนผู้จัดการส่วนตัวที่เฮ้ยมันดูแลทุกอย่าง
อืม
แต่
อืม
อืม
เอเย่นบางประเทศ มันก็แค่มาถึงก็เอาอันเนี้ยมาวางไว้แล้วกูก็แบ่งเงินเดือนกัน
ไปแล้ว
ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วถึงเวลาจะคุย
อ่าอ่าอ่า
มึงก็ไม่รู้เรื่องอะไร นักบอลก็ไปฟ้องอย่างเดียวมึงซึ่งมันปวดหัวพอมาเย่นปุ๊บเนี่ยปวดหัว
อืม อ่าอ่า อ่า ไม่หรอกผมอะเคย เคยนี่แหละกับพี่นี่แหละก็ พี่ท็อปจำนึกพี่ท็อปนึกเรื่องวันมันนี่บอลได้ไหม ที่แบทพิตอ่ะ
อ่าอ่า
อ่าแล้วก็ต้องบอกแล้วที่ที่ไอ้แบทพิตหรือ
อ่า
แบทพิตบอกว่า เฮ้ยยูไปบอกคนนี้ให้หน่อยเดี๋ยวว่าเราไม่ต่อสัญญาแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ โหมันแบบ โอ้มันสาหัสนะพี่ <laughs> คือเราแบบผูกพันเขามาตลอดอ่ะ